สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งในเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี เพราะจะมีการโคจรยกย้ายของดาวตรีเทพค่ะ ดาวตรีเทพนั้นประกอบไปด้วยดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระเสาร์ เราจะหาโอกาสที่ดาวตรีเทพทั้งสามดวงทำการโคจรยกย้ายในเดือนเดียวกันแบบนี้นั้นยากมากๆนะคะ ดังนั้นในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงถือว่าเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้นะคะ นอกเหนือจากดาวตรีเทพที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีแล้ว ดาวดวงอื่นๆ อย่างเช่น ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธ และดาวพระเกตก็ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีด้วย คลิปวิดีโอนี้จึงถือว่ามีความพิเศษเป็นอย่างมาก เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไรในด้านใดบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวมิถุนนะคะ เรามาพิจารณากันที่ดวงดาวกันก่อนนะคะ ดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในเดือนนี้เนี่ยมีด้วยกันหลายดวงเลยทีเดียวนะคะ ดาวดวงแรกนั่นก็คือดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ดาวที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูเอง ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็นับว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระราหูมีความเข้มแข็งมากที่สุดในรอบ สิบแปด ปีได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ตรงนี้จะส่งเสริมให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนมีความลงตัวลงรอยในหลายๆด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินหรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์นะคะ หลายๆคนมีโอกาสได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ชิ้นโตหรือบางคนได้แต่งงาน ได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวด้วยนั่นเองค่ะ ถัดมาจากนั้นนะคะวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงาน ของชาวลัคนาราศีมิถุน ได้โคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดค่ะ ดังนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุน ถือว่าเป็นดวงชะตาที่เข้มแข็งอย่างมากนะดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ในปีนี้เลยเนี่ย เป็นปีที่คุณโดดเด่นมากเลยนะคะ นับตั้งแต่พฤษภาคมปีนี้ไปจนถึงพฤษภาคมปีหน้า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเข้าสู่จุดที่เรียกว่าดวงชะตาฟ้าเปิด มีความสูงส่งเกิดขึ้นในชีวิต เรื่องงานก็สำเร็จ เรื่องความรักก็มั่นคง เรื่องการเงินก็มีเกณฑ์เฮง มีเกณฑ์ปัง เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี เป็นโอกาสที่เด่นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วต้องขอบอกว่าในช่วงปลายปีดาวพระพฤหัสเดินเสิร์ชเดินเร็วเข้าไปสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนกระดุมพระอีก โอ้โห มีความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นดวงชะตาที่น่าอิจฉาอย่างมากเลยนะ สำหรับชาวมิถุนนะคะ ถัดมาจากนั้นวันที่ สิบห้า พฤษภาคมดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ มาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา โคจรมาเจอกันกับดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ในเรือนวินาศก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธนะคะ เพราะเดี๋ยวไม่นานดาวพระพุธก็จะเข้ามาสมทบ ซึ่งดาวพระพุธเนี่ยก็จะมาสมทบในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ เท่ากับว่ามีดาวสามดวง โคจรอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา เป็นจังหวะที่จะเป็นวัฏจักรการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของเอ่อการงานที่เปลี่ยนไปนะคะ มีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของความไม่แน่นอนอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ชาวลัคนาราศีมิถุนสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือชื่อเสียงนะ ลาภยศเกียรติยศการถูกใส่ร้ายป้ายสีการถูกแทงข้างหลัง หรือชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะต้องพึงระมัดระวังเพื่อนรวมไปถึง connection รวมไปถึงคนรอบข้างรอบตัวที่เขาอาจจะทำให้คุณเดือดร้อน อาจจะเข้ามาก้าวก่าย อาจจะเข้ามาเอารัดเอาเปรียบ หรืออาจจะมาคิดไม่ดีไม่ร้ายต่อตัวคุณ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องพึงระมัดระวังให้มาก ดาวพระพุธเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนวินาศ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ให้ระมัดระวังการพูดการสื่อสารการเจรจา ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุสุขภาพร่างกาย เพราะดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนเสียมีโอกาสที่คุณจะเจอกับของเสียของพัง หรือเป็นช่วงที่ร่างกายของคุณมันทรุดโทรม ต้องรักษาต้องซ่อมแซมร่างกายประมาณนี้เป็นต้น ไม่พอเท่านั้นนะคะ ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนในครอบครัวเครือญาติด้วย เพราะดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ มีเกณฑ์เสียทรัพย์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกง มิจฉาชีพนะ เรื่องราวเหล่านี้ระมัดระวังให้มาก ถัดมาจากนั้นนะคะวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมิถุนได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานค่ะแล้วการมาของดาวพระเสาร์เนี่ยก็ได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์เพราะว่าดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนกัมมะก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ในช่วงวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีเรื่องทุกข์ใจอะไรนะสำหรับชาวมิถุนนะในแง่มุมของการทำงานนะยังมีเกณฑ์ราบรื่นโฟลว์ไปได้แต่พอดาวพระเสาร์เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนั่นแหละนะคะจะเป็นจังหวะที่งานเนี่ยมีมีสภาวะของความตึงเครียดเกิดขึ้นมีเรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบหลายด้านหลายประการแล้วดาวพระเสาร์กับดาวพระศุกร์ไม่ถูกกันพอมาเจอกันอยู่ในเรือนกัมมะให้ระมัดระวังการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างรอบตัวเรื่องของผลประโยชน์ทางการงานที่มันไม่ลงรอยไม่ลงตัวนะคะหรือแม้แต่กระทั่งงานเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะกลับมาเป็นปัญหาใหม่ให้กับคุณก็ได้ นะคะไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไปในเรื่องของการงานพยายามจัดการเองทำเองจะดีที่สุดถ้าเป็นงานสำคัญสำคัญนะคะแต่ถ้าคุณรับภาระงานที่มากจนเกินไปมันก็ทำให้งานหนักงานโหลดคุณก็ต้องรู้จักกระจายงานด้วยคือมันเหมือนกับว่าต้องใช้ ศิลปะต้องใช้จิตวิทยาในการทำงานต้องใช้วาทศิลป์ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่ะดาวพระเกตยกย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎค่ะก็มีการโคจรยกย้ายจากเรือนสหัชชะมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะ สมัยมองว่าตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยเกี่ยวกับการเงินการทองให้กับชาวมิถุนนะถือว่าเป็นลูกรักเทวดาเลยก็ว่าได้เงินทองจะมีใช้ไม่ขาดมือจะมีเงินสะพัดจะมีการหมุนเวียนเงินที่ดีมากขึ้นนะคะยิ่งใครทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์หรือทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางจะมีมุมที่ดีค่ะการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างดีและราบรื่นเลยทีเดียวนะคะ เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ในแง่มุมแรกค่ะคือแง่มุมของการทำงานอย่างที่บอกไปว่าดาวพระศุกร์เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนกัมมะมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วดังนั้นคุณจะมีเสน่ห์ในด้านการทำงานมากนะใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณนะคะมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับการทำงานโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคความสวยความงามหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเพศหญิงจะมีความสำเร็จดีมากๆแต่พอเข้าสู่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมดาวพระเสาร์เข้ามาสมทบอยู่ในเรือนการงานมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเสาร์และศุกร์นั้นไม่ถูกกันตามหลักโหราศาสตร์เขาจะพูดว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกในเรือนกัมมะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นงานมันมีเกณฑ์ที่จะเจอกับจุดหักเหครั้งใหญ่ครั้งสำคัญค่ะคุณอาจจะต้องตัดสินใจคุณอาจจะต้องเลือกหรืออาจจะมีบทบาทใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการงานที่คุณต้องเข้าไปทำเข้าไปรับผิดชอบและชาวลัคนาราศีมิถุนคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ย เขาอยู่ในสภาวะของการเดินวิปริตเดินถอยหลังด้วย ดังนั้นบางทีเนี่ยคุณอาจจะทำงานหรือรับผิดชอบงานได้ไม่เต็มที่นะ คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะอย่าคิดว่าตัวเองรับผิดชอบหรือว่าทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้อย่ามั่นใจขนาดนั้นบางทีเราต้องกระจายงานหรือต้องมอบหมายภาระหน้าที่การงานให้กับคนอื่นๆด้วยและสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้ระมัดระวังผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาที่เข้ามาก้าวก่ายเข้ามาจับผิดเข้ามาเพ่งเล็งตัวคุณเกี่ยวกับด้านการทำงานนะคะถ้ามีสภาวะนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจมากแต่ถ้าเกิดว่าเขามาเพ่งเล็งมาจับผิดจริงๆนะสิ่งที่จะแนะนำให้ชาวมิถุนแก้ไขนั่นก็คือพยายามแสดงศักยภาพพยายามโชว์ความสามารถของคุณเลยเวลาที่เขามาเพ่งเล็งมามองเนี่ยเขาก็จะได้เห็นเลยว่าคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนเก่งไม่ต้องกลัวนะเวลามีใครมาเพ่งเล็งนะคะ ในระยะที่ดาวทั้งสามดวงคือดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวมฤตยูสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาขอให้คุณรู้นะคะว่างานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอื่นๆอย่างเช่นภาษาอังกฤษจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยจะมีมุมที่ดี งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการขนส่งงานเดินทางจะมีความสำเร็จและราบรื่นอย่าไปกลัวนะแต่ถ้างานใดที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญงสัญญา เกี่ยวข้องกับตัวเลขอันนี้จะต้องพึงระมัดระวังอย่าชะล่าใจเกี่ยวกับการทำงานอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปให้ระมัดระวังการถูกหักหลังการแทงข้างหลังให้ระมัดระวังคนใส่ร้ายป้ายสีหรือคนทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง ชาวลัคนาราศีมิถุนคะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังประการต่อมาก็คือการพูดการสื่อสารการเจรจา ถ้าหากว่าคุณต้องพูดกับใคร ในเชิงของการทำงานคุณต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะ อย่าเอาอย่าอย่าเอาแต่อารมณ์ของตัวเองอย่าพูดเอาแต่ได้อย่าพูดเอาแต่ชนะต้องพยายามไตร่ตรองให้ดีนะคะ และชาวลัคนาราศีมิถุนคะประการต่อมาคือเรื่องของเงินเงินทองทอง ดาวพระเกตเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกดุมภะในช่วงปลายเดือน นะคะแล้วก็จะเป็นจังหวะที่ดาวพระพฤหัสมาทับเนื้อทับตัวด้วยสมัยมองว่าโอกาสทางด้านการเงินการทองของคุณยังอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดี ชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์หาเงินได้มากขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาวุโสกว่าคุณที่อายุเยอะกว่าคุณเขาจะให้โอกาสให้การ support ในแง่มุมต่างๆดีเลยทีเดียวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณจะต้องพึงระลึกอยู่เสมอนะว่าการหาเงินหาทองของคุณเนี่ย ควรจะทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไม่ควรข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทาสิ่งผิดกฎหมาย เพราะอะไรที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าดาวพระราหูเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมา ดาวพระราหูเป็นดาวแห่งการหลอกลวงแต่ก็เป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเช่นกัน มันมีมุมที่ดีแล้วก็มีมุมที่ต้องพึงระมัดระวังค่ะแน่นอนว่าคุณอาจจะสามารถยกระดับชีวิตของตัวคุณเองได้มีฐานะที่ดีขึ้นมีความมั่นคงในชีวิตที่มากขึ้นมีเกณฑ์มั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นแต่มันก็เป็นช่วงที่คุณถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ดังนั้นมันก็ยังประมาทไม่ได้ค่ะยังชะล่าใจไม่ได้ค่ะเพราะบางทีคนเราก็จะมีความโลภมาบังตานะคะแล้วยิ่งดาวพระราหูเนี่ยมาเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีในรอบสิบแปดปีนี้ด้วยนะคะ คือเรื่องของการยกระดับฐานะเนี่ยสมัยไม่ห่วงสมัยห่วงในเรื่องของการหลงเชื่อหรือการมองเห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนการเงินเรือนกดุมภะโชคลาภฟลุกๆยังมีอยู่นะสำหรับชาวมิถุนท่านใดที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสมัยก็มองว่ายังเป็นแง่มุมที่ดีนะคะมีโอกาสได้เงินมาง่ายๆมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากการค้าการขายมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากปัญหานะคะสามารถที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เลยทีเดียวค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในเรือนวินาศตรงนี้กลัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับของเสียของพังของชำรุดนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันโดยที่คุณไม่ทันได้วางแผนมาก่อนอย่างเช่นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือว่า ข้าวของเครื่องใช้ที่คุณใช้งานเป็นประจำเครื่องใช้ใน ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านโทรศัพท์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพึงระมัดระวังให้ดีไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินแล้วก็ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมสิ่งของด้วยนะ บางทีคนอื่นยืมไปแล้วมันมันเสียเลยอ่ะเขาใช้ไม่นานก็พังเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าใครควรจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบนะ เราใช้มานานมันมีโอกาสที่จะพังอยู่แล้วหรือว่าเขาเอาไปแล้วเขาทำพังพอดีอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ควรที่จะให้คนอื่นหยิบยืมของในช่วงนี้นะคะในช่วงที่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานะ สิ่งที่คุณจะต้องรอบคอบเกี่ยวกับด้านการเงินก็คือช่วงนี้จะมีการเดินทางบ่อยครั้งมากขึ้นแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้ำมันรถการกินการอยู่การใช้นอกบ้านมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสังคมการพบปะผู้คนด้วยนั่นเองค่ะ ประการต่อมานะคะมาดูที่เรื่องสุขภาพกันบ้างดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะโคจรสถิตอยู่ในเรือนกัมมะร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระศุกร์อย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะว่าเป็นดาวที่ไม่ถูกกันเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรู พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานแต่ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของสุขภาพนะ ไม่ควรชะล่าใจเลยนะใครที่มีโรคเก่าโรคประจำตัวแพทย์แนะนำให้ทำตัวแบบไหนปฏิบัติตัวแบบไหนหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไหนควรที่จะทำตามคำแนะนำของแพทย์ของหมอนะคะแล้วก็อย่าพยายามจัดการด้วยตัวเองบางคนป่วยไข้ไม่สบายแล้วซื้อยามากินเองรักษาเองอันนี้ไม่ควรนะควรที่จะปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอจะดีกว่านะคะในระยะนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากทางไกลบางคนต้องเดินทางบ่อยบางคนไม่ได้อยู่ติดกับที่ นะคะก็ต้องดูแลในเรื่องของอุบัติเหตุเอาไว้ด้วยนะคะและชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวลัคนาราศีมิถุนดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนวินาศให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับช่องปากเหงือกฟันรวมไปถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับลำไส้ระบบเสียงนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำด้วยโรคไตอย่างนี้เป็นต้นนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งคือเรื่องสายตานะไม่ควรชะล่าใจเรื่องสายตานะคะ บางคนตาเมื่อยตาเหนื่อยตาล้าทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่หน้าจอโทรศัพท์มากมากจนเกินไปนะคะทำให้ได้รับผลกระทบได้นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราต้องมาพิจารณาที่ดาวพระพฤหัสกันด้วยนะ ดาวพระพฤหัสทับเนื้อทับตัวเนี่ยมันเป็นสัญญาณดีๆที่ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านที่มีโรคประจำตัวหรือมีโรคเก่าอาจจะได้รับการฟื้นฟูได้รับการรักษาที่ถูกต้องและแม่นยำเจอแนวทางการรักษาที่ใช่สำหรับตัวคุณหรือเจอกับหมอดีหมอเก่งมันมีทิศทางเป็นแบบนี้นะคะแล้วการที่ดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ใหญ่มาทับเนื้อทับตัวเนี่ยมันฟื้นฟูหมดนะไม่ว่าเรื่องงานจะมีปัญหาเรื่องเงินจะมีความบกพร่องเรื่องสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอก็จะได้รับการฟื้นฟูทั้งหมดแต่มันก็จะเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไปอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบกระทันหันทันทีทันใดแต่แนวโน้มทิศทางที่ดีจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็ขอให้คุณสบายใจในเปลาะนี้เอาไว้ด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ